แรงงานถูกเรียกกลับ เอานี่โหมโรงก่อน นี่ มีรายงานข่าวที่สระแก้ว
นี่ที่สระแก้วที่สระแก้วค่ะ คือที่จุด
บริเวณจุดตรวจหนังสือเดินทางตม.สระแก้วหน้าจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก
ตรวจหนังสือเดินทาง
แรงงานกัมพูชา และชาวกัมพูชาเกือบ500คนหอบลูกจูงหลาน และสัมภาระ มาต่อคิวเดินทางกลับกัมพูชา ประเภทผลักดันกลับคืออะไร หลังจากมีการพูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่ฐานฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชา มีกำหนดในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ นี่ฮะ ก็ปรากฏว่า มันมีประเด็นเกี่ยวกับกระแสข่าวว่าสาเหตุที่ชาวกัมพูชาทยอยกลับอย่าใช้คำว่าทยอยหลังๆนี่แห่แหนแล้ว
ค่ะ
หลังจากมีกระแสข่าวแพร่สะพัดว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปข่มขู่ที่บ้าน
ว่าถ้าไม่กลับประเทศอะค่ะก็จะถูกยึดบ้านยึดที่ดินถูกตัดสิทธิสัญชาติชาวกัมพูชากลัวก็เลยมีเดินทางกลับแทบทุกวันเลยค่ะ นักข่าวของเราที่สระแก้วเนี่ยถามชาวกัมพูชาหลายท่านนะคะก็พูดตรงกันบอกญาติโทรมาบอกว่าอยากให้กลับบ้านแต่บางคนก็บอกว่าที่กลับเนี่ยคือกลับไปเยี่ยมญาติไม่มีใครกล้าพูดออกมาชัดๆว่ามันมีคำสั่งจากรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่กัมพูชาให้กลับแล้วถ้าไม่กลับจะโดนยึดบ้านยึดที่ดินถูกตัดสิทธิ์อย่างที่มันเป็นกระแสข่าวอะค่ะ
อันนี้หญิงชาวกัมพูชากับครอบครัวยืนยันนะ
ว่าญาติโทรมาแจ้งให้กลับบ้านแล้วก็บอกเนี่ยตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านอยู่แล้วก็เลยเดินทางกลับทุกคนเนี่ยจะพูดตรงกันว่าประมาณญาติบอกให้กลับทุกคน ส่วนว่าสาเหตุมันจะเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่าว่าผู้นำกัมพูชาโพสต์ข่มขู่ว่าให้กลับถ้าไม่กลับจะถูกยึดบ้านยึดที่ดินเนี่ยค่ะเอาไปเป็นของหลวงอ่ะอันเนี้ย หลายคนก็ปฏิเสธบอกเดี๋ยวคงต้องไปถามญาติอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวถ้าสถานการณ์คลี่คลายก็จะกลับมาที่ประเทศไทยอีกเพราะว่าที่บ้านไม่มีงานทำ
อ่ะ